สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ วันนี้มี CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เข้ามาใหม่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะมีการเปลี่ยนโฉมเป็นตัวไฟตาเดียวนะครับ ก็รถคันนี้เจ้าของมือเดียวนะฮะ โอ้โห น่าสงสารมากเลย เจ้าของมือเดียวนะครับ ก็เจ้าของขายเองออกห้างมาเลยครับ รถคันนี้ก็ถือว่าใช้งานดูแลมาได้เป็นอย่างดีนะครับเครื่องแน่นมาก เครื่องเงียบกริบเลย ดังก็ดังแต่ตัวท่อนี่แหละ เพราะว่าท่อมันเป็นท่อแต่งนะฮะ พี อาร์ อะไรไม่รู้อะ พี อาร์ ทู มั้งนะครับ ก็รถเดิมๆครับ เอ่อ มีที่เปลี่ยนไปนะฮะ ก็จะมีพักเท้าหน้าพักเท้าหลังนะครับ ชุดสีสวยมาก ชุดสีนี้ก็ตามสภาพนะฮะ ก็มี มีตำหนินะ มีตำหนิบ้าง ก็มีแบบรอยแตกนิดนึงตามการใช้งานนะครับ ใครที่สนใจนะ คันนี้ผมเปิดราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ภาษีเต็ม มาดูว่ามีเปลี่ยนอะไรไปใหม่บ้างนะครับ สังเกตได้ก็โคมไฟหน้านะครับ น่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใสปิ๊งเลยนะ คันนี้บอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าเป็นรถเดิมๆนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปไว้ใช้งานขี่แบบลุยๆได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถเดิม standard มากๆนะครับ ที่มันไม่มีก็แค่อกล่างเท่านั้นเองนะครับ ขาดแค่อกล่างอย่างเดียวนอกนั้นก็ถือว่าครบๆ ยางหน้านะครับ ยางใหม่นะครับ เก้าสิบ แปดสิบ ขนแบบยางยังเต็มอยู่เลยนะครับ ใครที่สนใจนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เครื่องดีๆ แน่นๆเลย สนใจก็ทักได้รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ สังเกตได้ยังไง ก็ดูจากตุ้มปลายแฮนด์ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้ามันมีรอย แสดงว่ามันมีการล้มนะฮะ แต่นี่ก็เป็นรอยแบบจากการใช้งานไม่ได้มีรอยล้มเลย เดิมๆแห้งๆเลยครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ ดูคอท่อนิดนึงนะครับ นี่คอท่อก็ยังสวยๆนะครับ แล้วก็โครงนี่สวยมาก โครงไม่มีรอยเลยครับ โครงเดิมๆเลยฮะโครงไม่มีรอยเลย แล้วก็ท่อก็อย่างที่บอกไปเป็นท่อแต่งนะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ประมาณนี้ใครที่สนใจด้านหน้าก็ไมล์วิ่งไป แปดหมื่นแปดพัน นะครับ รถคันนี้ก็จดทะเบียนปี สี่แปด ก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีนะ รถคันนี้เนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ว่าสภาพความเดิมก็ยังแบบสวยๆอยู่นะครับ ประมาณนี้ก็จะมีเกจน้ำมัน เกจความร้อนนะครับ อ่ะ ฟสตาร์ทให้ฟังเสียงอีกรอบหนึ่ง สตาร์ทง่ายๆเลยครับ นิ่มๆเลย รอบเดินเบาเงียบมาก ฟังเสียงเครื่องนะครับ ไม่มีดังเลยนะครับ อันนี้คือรอบเดินเบา ตอนนี้เดินเบาอยู่ ผมว่าเครื่องเผลอๆยังไม่เคยถอดด้วยซ้ำนะฮะ ดูจากดูจากน็อตนะครับ ดูจากปะเกนแล้วนี่คือ น่าจะยังไม่เคยถอดผ่าเครื่องเลย เจ้าของก็มีอายุแล้วฮะ ดูแลรักษารถดีมากๆ ประมาณนี้นะ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไฟใสปิ๊งเลย รอบเดินเบานิ่งมาก ป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ อ่ะ ก็ฝากแล้วกันใครที่อยากจะได้รถเดิมๆไปไว้ใช้งานนะครับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ เครื่องเดิมๆ ไม่เดิมแค่ท่ออย่างเดียว สนใจทักด่วนๆเลย ฟ้าใสไรเดอร์พิกัดอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย สาม เขตบางแคกรุงเทพนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ สนใจก็ติดตามได้เลยทางทางเพจ Facebook ฟ้าใสไรเดอร์ แล้วก็ YouTube ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้ สวัสดีครับ